สวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งนะครับฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณต่อสู้ระดับพระเจ้าตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับไปรับชมกันเลย ชินหนานเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นความผิดของพวกเราสี่ตระกูลใหญ่และพวกเราก็ได้ขอโทษและได้มอบยาและสมบัติชิ้นอื่นๆทั้งหมดของพวกเราให้เจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าเรื่องแผนที่พวกเราไม่สามารถส่งมันให้เจ้าได้ ข้าเดาถูกต้องสินะแผนที่โบราณถูกแบ่งออกเป็นสี่ชิ้นอยู่ที่เปยโลหนึ่งชิ้นและอีกสามชิ้นจะต้องอยู่กับพวกเขา หยุดพามกันได้แล้วและส่งชิ้นส่วนของแผนที่อีกสามส่วนที่เหลือมาซะไม่อย่างนั้นพวกเจ้าตาย เจ้าจะมากเกินไปแล้วนะชินหนาน ดูเหมือนว่าเจ้าจะเลือกเส้นทางสู่ความตายสินะ เจ้า หยุดก่อนชินหนานข้ายอมแล้ว ฉีเพ่งชินชินหนานมีพลังมากกว่าเราพวกเราไม่ยอมมอบชิ้นส่วนของแผนที่ให้เขา พวกเราได้ตายกันหมดแน่ นี่คือชิ้นส่วนแผนที่โบราณที่ข้ามี ฟุบ ฮึชิ เอาละตอนนี้พวกเจ้าจะไปไหนก็ไป ฟุบ มับ แต่เจ้ายังไปไหนไม่ได้ ทำทำไมข้า ถึงยังไปไหนไม่ได้ข้าก็ขอโทษและมอบทุกอย่างให้เจ้าไปแล้วนี่แม้แต่ชิ้นส่วนของแผนที่โบราณก็ด้วยและ เจ้ายังต้องการอะไรอีก ขอโทษเขาซะ อะไรนะเจ้าต้องการให้ข้าขอโทษขยะอย่างเขาหรือไม่เด็ดขาด ข้าไม่มีทางยกโทษข้าไม่มีทางขอโทษขยะเช่นเขาเด็ดขาด ขอโทษเขาซะ เออข้า เจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่ เจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่เจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่ เจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่พวกพวกเจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่ เจ้าจะขอโทษเขาหรือไม่ หยุดตีข้าก่อนเพียงแค่ข้าขอโทษเขาอย่างนั้นใช่หรือไม่ น้องข้าที่ข้าทำผิดต่อเจ้าไปข้าต้องขอโทษด้วยข้าไม่ควรรังแกหรือตัดความสัมพันธ์กับเจ้าเพื่อให้เจ้าเกิดความอับอายข้าหวังว่าเจ้าจะยกโทษให้พี่ชายคนนี้ อืม เขาทำเช่นนี้เพราะอะไรกัน ดีมากเช่นนั้นแล้วข้าก็มีคำถามที่จะถามเจ้าพวกเจ้าศิษย์ตระกูลใหญ่ตั้งใจมาทำอะไรที่เทือกเขาพยัคฆ์มังกรกันแน่ เหตุผลที่พวกเราสี่ตระกูลใหญ่มาที่นี่เพราะสมบัติลับที่ซ่อนเอาไว้ พวกเราได้รับคำสอนจากบรรพบุรุษของเราว่าเมื่อใดที่ปรากฏเสียงของพยัคฆ์และมังกร แล้วล่ะก็มันคือสัญญาณของการปรากฏของสมบัติ บรรพบุรุษของเราบอกเอาไว้ว่าหากเราสามารถหาและครอบครองมันได้ สี่ตระกูลใหญ่ของเราก็มีโอกาสที่จะอยู่ในจุดที่ทัดเทียมกับสี่นิกายใหญ่ สมบัติลับที่ซ่อนอยู่นี่อาจทำให้มีอำนาจเทียบเท่ากับสี่นิกายไม่แปลกใจเลย สี่ ที่สี่ตระกูลใหญ่ทำการปิดไม่ให้ผู้ใดเข้ามาเทือกเขาพยัคฆ์มังกร แล้วแผนที่พวกนี้นี่ ที่พวกเจ้ามีคนละส่วนมันคืออะไรและพวกผู้อาวุโสของพวกเจ้าตอนนี้อยู่ที่ใด แผนที่นี้มันได้บันทึกสมบัติอีกชิ้นที่ซ่อนอยู่ภายในเทือกเขาพยัคฆ์มังกร ในตอนแรกสี่นิ ในตอนแรกสี่ตระกูลใหญ่วางแผนที่จะให้คนหนุ่มสาวในรุ่นข้าได้ทำงานร่วมกันในการไปหาสมบัติชิ้นนี้ ส่วนพวกผู้อาวุโสของตระกูลตอนนี้พวกเขากำลังค้นหาสมบัติชิ้นอื่นๆที่อยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาพยัคฆ์มังกรแห่งนี้ ดีมากในครั้งนี้ข้าจะเห็นแก่สิ่งที่เจ้าได้มอบให้ข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่หากเจ้ายังกล้าวุ่นวายกับข้าอีกละก็ เจ้าตายแน่ แน่นอนข้าจะไม่ทำมันอีก ฟุบ ที่นี่น่าจะปลอดภัย มาดูกัน ว่าครั้งนี้ข้าได้สิ่งที่มีค่ามากเท่าใด ฟุบ นี่มันกระเป๋าของชิเพง โอ้ มีตำราวิชาประจำตระกูลของเขาอยู่ด้วย มันจะต้องขายได้ราคาสูงอย่างแน่นอน หน่อยแน่เจ้าบ้า ยังมีอาวุธระดับลี้ลับอยู่ตั้งอีกสองชิ้น ถึงมันจะเทียบไม่ได้กับกำไรตะวันจันทราก็เถอะ โอ้ ยาจักรพรรดิจำนวนมากมายขนาดนี้ หนานกงเฉินคนนั้นกำลังวางแผนจะทำอะไรของเขาอยู่กันนะ โอ้ เจ้าขยะตรงเสา มียาจักรพรรดิมากกว่าหนานเฉินซะอีก ข้ารวยแล้วผลประโยชน์ที่ข้าได้รับในครั้งนี้ นั้นช่างมากมายซะเหลือเกิน ฝึกหยุดนับไม่ได้ สรุปในครั้งนี้นั้นข้าได้รับยายาจักรพรรดิประมาณ ห้าแสนสองหมื่น เม็ด อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ข้าก็สามารถจัดการกับหนี้ทั้งหมดของข้าได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็เป็นเพียงศิษย์พวกผู้โส ของสี่ตระกูลใหญ่จะต้องมีมากกว่าพวกเขาแน่ ถ้าหากข้าสามารถปล้นยาจากพวกผู้โสเหล่านั้นได้ล่ะก็ ข้าก็สามารถทำให้จิตวิญญาณต่อสู้ของข้า ยกระดับเพิ่มขึ้นได้อีกขั้นอย่างแน่นอน พอมาลองคิดดูแล้วเพียงแค่บรรดาศิษย์อัจฉริยะของสี่ตระกูลใหญ่ข้าก็ลำบากที่จะรับมือด้วยแล้วหากเป็นพวกผู้อาวุโสของตระกูลใหญ่ คงจะต้องแข็งแกร่งฝ่ามากบางทีอาจจะมีผู้บ่มเพาะฐานจักรพรรดิอยู่ในกลุ่มพวกเขาด้วย หากข้าไปปล้นเพียงเขาลำพัง เพียงลำพังชีวิตของข้าอาจอยู่ในไม่พ้นวันนี้บางทีข้าควรจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหญิงเมียวเมียว ส่ายหัว ข้าควรจะหยุดเรื่อง ข้าควรจะหยุดคิดเรื่องนั้นไปก่อนและให้ความสำคัญกับสมบัติที่อยู่ในแผนที่โบราณนี้ <coughs> เนื่องจากข้ายังไม่รู้ว่าสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้นอยู่ที่ใดข้าควรจะ ตามหาสมบัติชิ้นอื่นๆที่ซ่อนเอาไว้แทน อย่างแรกก็ต้องหาตำแหน่งของสมบัติในแผนที่กันก่อน แช่ง ฟุบ ตูม โอ้ โห ฟุบ เต็งนี่มัน นี่คือแผนที่สมบัติที่แท้จริงค่อยๆสลายไป ฟุบ สมบัติอยู่ทางนั้นสินะ ตึก เจ็บเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ ฟุบ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกมันกำลังนำทางฉันฟุบ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างที่ข้าคิดจริงๆดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังสูงขึ้น กำลังจะนำทางข้าสมบัติชิ้นนี้มันสามารถทำให้ดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์มีปฏิกิริยาได้ แสดงว่ามันจะต้องไม่ใช่สมบัติธรรมดาอย่างแน่นอน ไปกันเลยฟิว จบไปแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับชม บาย